สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel จากพี่น้องจ๋า อ่า วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ แนวทางของวันที่แปดเนาะฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวจากพี่น้องจ๋า อ่าก่อนจะไปชมวันที่แปดเดี๋ยวเรามาสรุปของวันที่เจ็ดกันก่อนนะคะ วันที่เจ็ดวันนี้หลุดนะคะพี่น้องจ๋าวันนี้หลุด ห้าไม่มาเลยค่ะ ไม่มีตัวเดียวก็ไม่มีจ้ะพี่น้องจ๋าหลุด อ่าฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้หลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเนาะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะพี่น้องจ๋า อ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่แปดนะคะ อ่า วันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ ฮานอยสูตรหนึ่ง เม็ดเดียว อ่าฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียว วันนี้น้องหวึงจะให้ ศูนย์นะคะพี่น้องจ๋าศูนย์รูดศูนย์เลยจ้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะพี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อ่าสุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ